อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเราพาทุกคนมาชมสวนป่าแล้วก็ชวนทุกคนปลูกป่าพี่น้อง เพื่อความยั่งยืนของชีวิตเรานี่แหละ การปลูกป่า หนึ่งเลยได้อากาศที่สดชื่นพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายแล้วมันจะเป็นมรดกตกทอดได้เลย ราคาไม้ก็ไม่มีวันตกพี่น้อง ที่เห็นเขาขายกันทุกๆเนี่ย บางคนอาจจะ อ่าตกใจนะว่า เอ๊ะเราปลูกไม้ไปเนี่ยขายได้เขาขายกันถูกขนาดเนี่ย เรายังจะ เอ๊ะจะเปลี่ยนดีไหม บางคนก็ บอกว่า เอ้ยหรือตอนนี้ยังดีนะ ดีกว่าปล่อยเวลาว่างเปล่า แต่ผมคิดคนละแบบพี่น้อง ของทุกอย่างนะ ถ้าเกิดเราเห็นคุณค่ามันนะเราก็จะไม่ขายในราคาที่ถูกๆนะพี่น้อง สมมติต้นไม้พวกนี้สร้างบ้านได้ มันก็มี มีประโยชน์มากใช่ไหม ถึงกับสร้างบ้านได้เลยนะพี่น้อง ที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นเรื่องปัจหนึ่งในปัจจัยสี่เลยนะ ฮะ มี อาหารในตัวเลยพี่น้องมีป่าด้วยก็มีเห็ด มียอด ต้นไม้ต่างๆกินได้ อาหารมีนะ อยู่ในป่า เป็นแหล่งที่รวมนก นู่อะไรต่างๆนานาพี่น้อง ก็เราก็จะหากินได้ ต้นนี้ประดูพี่น้องเข้าปีที่สิบปีนี้ โอ้โหผม ขึ้นดูนะเนี่ย มีดอกเลยพี่น้องปีที่สิบเนี่ยประดูติดดอกแล้ว ก็จะเป็นน้ำผึ้ง อ่าเดี๋ยวกัน ผึ้งก็จะมาตอมดอกประดู เอาไปเก็บ เป็นน้ำว่าน ให้กับ ตัวอ่อนมัน แล้วก็ เป็นยาพี่น้องน้ำผึ้งเดือนห้าเนี่ย ประดูออกดอก ปีที่สิบพี่น้อง ออกดอกช้า มันก็จะโตไปเรื่อยแต่ถ้ามันออกดอกนะพี่น้องมันก็จะต้องเลี้ยงเลี้ยงลูกมัน ก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่นเลี้ยงเม็ดมัน ประดู่นี่งอกงอกยากพี่น้องขบวนการงอกของมันต้องต้องใช้ต้องเจอไฟป่า ถ้าเกิดจะงอกจากธรรมชาตินะผมพยายามห้าเม็ดประดู่มาปลูกเลย เอ้ยไอ้ต้นกานะที่อยู่ต่ำใต้ต้นนะ ไม่มีพี่น้องน้อย อย่างต้นใหญ่ๆเลยลูกดกเลยจะห้าต้นกาได้สักสิบต้นเนี่ย ก็ยากแหละ ออกยาก แต่ผมซื้อมาซื้อเมล็ดมานะ ขีดละสองร้อยถ้าโลก็โลละพันห้าประมาณนะแต่เขาแกะให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเขาแกะเขาแกะให้เรียบร้อยพร้อม ลงกระบะปลูกได้เลย นี่ ประดู ต้นนี้ก็ซื้อมาปลูกพี่น้อง ต้นละสิบหรือยี่สิบบาทแค่นั้นเอง นี่ ผ่านไป เข้าปีที่สิบก็ ออกออกเมล็ดให้เรา เก็บเมล็ดไป ขยายพันธุ์ได้แหละ หรือจะค่ายก็ได้พี่น้อง คนค่ายก็มีในกลุ่มเมล็ดพันธุ์ในกลุ่มคนปลูกป่าจะเพาะค่ายต้นกล้าหรือว่าจะกล้าท่อนหรือว่าจะ เป็นเมล็ด แกะพร้อมปลูกก็มีหลากหลายเลยพวกก็ใช้บริการในกลุ่มมันแหละ ครับพี่น้อง นี่แหละประโยชน์ของป่า แล้วก็ใบไม้เนี่ยพี่น้องตอนนี้มีใบไม้เนี่ยผมเริ่มมีใบไม้แล้วป่าผมอะ ตรงที่ผมปลูกต้นไม้ นี่ผมก็เอาเศษอาหารมาโรยให้ไก่กินพี่น้องเศษอาหาร จากร้านอาหารตามสั่ง ของพี่สาวผมเอง ก็เก็บ เศษอาหารใส่กระแป้งแล้วก็มาโยนเอาเอามาเท กับใบไม้ไก่ก็มาคุย กบไปเรื่อยเดี๋ยวก็เป็น อาหารของพืชต่อไปพี่น้องเป็นอาหารสัตว์แล้วก็เป็นอาหารพืชต่อไป โตเร็วมากๆนะพี่น้อง คือว่าตอนแรกเริ่มต้นสามสี่ปีเนี่ยมันยังไม่ได้โตเร็วๆหรอกเนี่ยสามปีพี่น้อง สามปีเกินสามปี และเข้าปีที่สี่แล้วมั้งปีนี้ มาดู โตเร็วบ้านผมนะ นี่ก็แตกใบอ่อนละ แต่ก็ไม่มีดอก สี่ปีนี้ยังไม่มีดอกพี่น้อง <laughs> มีดอกช้าถ้ามาค้าโมงมีดอกเร็วสะเดามีดอกเร็ว สะเดาก็ เข้าปีที่ห้าปีที่ห้าน่ะมีแหละ นี่ก็มาดูอีกต้นนึงพวกก็มาแซมอ่ะ ต้นนี้ก็ไม่ค่อยถึงน้ำพวกก็เอามา ให้มันหน่อยตรงนี้เป็นที่สูงหน่อย แล้วก็มีมันลุ่มตามธรรมชาติเลยพี่น้องมันลุ่มอยู่กับมันลุ่ม แต่กอไผ่กอเนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับผมแหละ เพราะว่าเป็นไผ่ซี่สุกมีน้ำพี่น้องน้ำเยอะ ทีแรกนึกว่าไผ่ตรงไงไผ่เลี้ยงไผ่ตรงเลี้ยง ที่ไหนได้กลายเป็นไผ่ที่สุก แต่ก็มีประโยชน์นะพี่น้องไผ่ที่สุกเนี่ยเนื้อไม้แข็งแกร่ง มีไอ้นี้ด้วย อ่า มงคลเป็นไม้มงคลไผ่ที่สุก นี่สะเดา สะเดาก็ได้ใช้ก้อน นี่เก้าปีพี่น้องเข้าเข้าปีที่เก้าปีนี้ ก็จะได้ใช้ก้อน อย่างน้อยก็ได้กิ่งไปทำฟืนนะ แต่ฟืนก็สู้กิ่งพวกประดู่ไม่ได้นะไม้เนื้ออ่อนก็สู้ไม้เนื้อแข็งไม่ได้พี่น้อง ก็จะมีไม่กี่ชนิดที่ว่าจะสู้ไม้เนื้อแข็งได้อย่างมะขามเนี่ยเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าฟืนดี เป็นฟืนที่ดีเป็นถ่านดี เป็นฟืนดีก็เป็นถ่านดี บรรดาไม้เนื้ออ่อนนั่นนะมะขาม ก็มีแก่นมะขามก็มีแก่น แต่ว่ามันจะไม่ทนเท่าพวกประดู่นะแก่นมันจะมีตัวอะไรเจาะได้มอสเจาะได้พี่น้องมาแก่นมะขาม แต่ต้องต้นใหญ่มากๆมะขามถึงจะมีแก่น นี่มะขามโมง เข้าปีที่สิบเหมือนกันพี่น้อง ต้นก็ ข้าวเลย กำลังแตกใบอ่อนเหมือนกัน หลังจากที่ใบร่วงมานานนี่เลยมะขามโมง ผมมีสามต้นมะขามโมง ฟักก็ทำขนมกินได้นะฟักฟักมันนะที่เป็นเม็ดอ่อนๆนะพี่น้อง ทำขนมกินได้ มีอาหาร มีที่อยู่อาศัย มีอาหารมีที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มก็โอ้โห ซื้อเอา <laughs> ไม่ต้องถักไม่ต้องทอ แต่ถ้าถักถ้าทอใช้เองได้ก็ดี เพราะว่ามันเป็นของที่คุณภาพไงของที่เราทำเองครับพี่น้อง ถ้าของที่เขาทำมาค่ายแล้วถ้ามีคุณภาพดีนะ แพงมากพี่น้อง มันจะแพง ยังซื้อทอจากใหญ่กันชงนะพี่น้อง ราคาแพงนะเพราะสรรพคุณมันดี แต่ก็จะได้ตวง ก็นาน นี่พี่น้องระบบนิเวศสระ มีสระน้ำ นี่สระของพี่ผม ลูกพี่ลูกน้อง นี่อยู่ติดกัน ที่ผมก็สุดแค่นี้สระเป็นของเขา ก็ มีหิ่งห้อยเต็มเลยพี่น้องธรรมชาติหิ่งห้อยเต็มเลยเนี่ย ตอนคืนผมก็จะพยายามจะมาถ่ายรูปแต่ว่า มันถ่ายไม่ค่อยได้ไงไม่เหมือนตาเปล่าพี่น้องมองหิ่งห้อย แต่เยอะ ตอนนี้กำลังเยอะเลยหิ่งห้อย ครั้งแรก บินกันแบบ จับคู่กันไฟกับพริบที่กับพริบช้านะหิ่งห้อย นี่ก็มาค้ามงครับปีที่สิบ ใบอ่อนมาแล้วพี่น้อง แต่พ่อก็ชอบประดู่นี่พี่น้อง แต่ตัวนี้ไม่สวยเลยเนี่ย ตัวนี้ไม่สวยจะใครดูนะ ดูตั้งแต่เล็กรู้เลยพี่น้องจะสวยไม่สวยอ่ะ ขึ้นมาเนี่ย ยังไงนะ อย่างตัวเนี้ยสวยต่อไปจะสวย พี่น้อง คนล้ำล้ำมือนะเดี๋ยวไปตรงมันเอง ก็ถ้าเกิดเป็นไม้ที่สวยไม่มีกิ่งไม่มีตานะ ก็คือจะเป็นไม้ลอยไงจะได้ราคาเต็มไงพี่น้อง นี่ยังต้นแต้ต้นนี้นะ ดูนี่มีกิ่งอย่างนี้แล้วมันก็จะสลัดของมันตามธรรมชาติได้เลย แล้วถ้าพุ่งตรงขึ้นไปแล้วก็ไปค่อยอ้วนทีหลังนะให้มันพร้อมขึ้นมาก่อนตรงขึ้นมาก่อน แล้วก็ไปได้แซงทีหลัง มันจะ ได้ไม้ที่ดีพี่น้อง บางต้นก็แตกแขนงแต่เล็กเลย มันมันไม่สมบูรณ์นะพี่น้อง นี่ก็เหมือนกัน มาดู ต้นนี้สวยนะพี่น้องกำลังจะเริ่มแตกใบ ใบกำลังเป็นตุ้มๆใบอ่อน ก็เข้าปีที่ สิบเหมือนกัน เรียกก็คงนะจะติดดอกเหมือนกันแหละ เนี่ยแต่ยังไม่เห็นพี่น้องยังไม่ได้สังเกตดีมันเพิ่งจะเป็นตุ้มๆ เป็นใบบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ ยังไม่เห็นช่อมันเลยนะ อันนู้นนะเห็นช่อเลยพี่น้องออกมาเป็นใบเป็นช่อ เข้าปีที่สิบ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยพี่น้อง นี่โคตรนะ เข้าปีที่สิบพี่น้องดูดิ โอ้โห ก็มีดอกปีนี้แหละ ทุ่งตรงดีจังเลยพี่น้องตอนนี้ทุ่ง แต่ว่าก็ไม่ตรงเท่าไหร่ไม่เหมือนไอ้ส่วนอันนู้นที่อายุสี่ปี เข้าปีที่ห้า อันนู้นได้ประดูตรงๆไล่ต้นพี่น้องช่วยๆไล่ต้น อันนี้ก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ ตะขบปลาใบที่เขี้ยวแล้วพี่น้อง ผมไปดูเนี่ยยังไม่ติดลูกเลยนะเรื่องมันจะเป็นตะขบอ่า ตัวผู้ <laughs> มักเมานี่ก็มีตัวผู้ตัวเมียตะขบนี่ก็ ไม่รู้จะมีหรือเปล่าเพราะว่าผมไม่เคยได้ลูกเลยอีกต้นนี้ นี่มาข้ามโมงอีกต้นนึง ต้นนี้ก็โอ้โหแตกกิ่งแบบไม่สวยงามอะไรเลย แต่ก็โอเคทั้งบรรยากาศทั้งความร่มรื่นนี่ขยายพันธุ์ไหนแหละพี่น้องมีฟักเต็มเลย มีฟักเยอะอยู่ ล้วงยักษ์ฟักกับล้วงยักษ์อยู่ เด็กแตกใบอ่อนพี่น้องมันมันนั้นใบหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็แตกใบอ่อน เออ ถ้าถอนก็ ดอกบานแล้วพี่น้องเริ่มบานแล้ว คล้ายๆกล้วยไม้เลยพี่น้องถ้าถอน เป็นช่อเป็นพวงเลยเนี่ย ที่ม่วงม่วง แต่ว่ามันมีใบด้วยไงมันก็เลยไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ดอกก็เลยไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ มันจะโดดเด่นตรงพื้นพี่น้อง พื้นมัน ร่วง ดอกมันร่วงเป็นพื้นน่าจะเป็นสีม่วงสีข้าวสลับกันไป เป็นช้อเหมือนกล้วยไม้เลยถ้าทอน สี่ปีกว่ามีดอกพี่น้อง สี่ปีกว่า เข้าปีที่ห้า แต่สี่ปีนะมีแล้วปีที่แล้วก็มีแหละแต่มีน้อย นี่ส่วนต้นนี้ ก็มีดอกบ้าง ดอกไม่กี่ไม่กี่ดอกไม่กี่ช่อพี่น้อง ส่วนใหญ่เป็นใบยืดยาวมาเนี่ย ใบสีแดงต้นนี้เล็กก็เข้าเลยโดนบีบเลยเนี่ย มันจะโตยากเลยนะต้นนี้พี่น้อง นี่ระยะสองเมตร ระยะสองเมตรมันมันโดนคุมเนี่ย ต้นนี้เล็ก โดนต้นใหญ่คุมต้นใหญ่ขนาบค้างสองต้นเลย สวยงามพี่น้องดอกสะท้อน สีม่วงซ้อนอยู่ นี่ พี่น้องต้นนี้ดอกเต็มเลยไอตัวอะไรมั่งตอมเต็มเลยแมง อะไรวะ แมงผู้ เฮ้ย แมงผู้มาตอมเต็มเลย สะท้อนต้นนี้ แทนที่พึ่งจะมาตอมพึ่ง ไม่เห็นพึ่งมาตอมเลยพี่น้อง อืมดอก สวยดีจังเลยพี่น้อง นี่ยังน้อยยังน้อย ยังบานน้อยพี่น้อง เดี๋ยวมันรอจะบานอีกเยอะๆแต่คงจะล้วงเร็วมันล้วงเร็วนะ แต่ว่ามันต่อเนื่องกันมีไล่ไล่ช่อไง อันนี้ก็ ช่อเตรียม เตรียมจะดอกจะบาน ตัวนี้บานทีหลังพี่น้อง สะท้อนสวยงาม ไม้ดีมีคุณภาพพี่น้องราคาดี ถ้าเกิดว่า เราไม่รีบร้อนไม่ได้ค่ายให้พ่อค้าไม่ได้ค่ายอะไรนะพี่น้อง หั่นจ้างเลื่อยมาหั่นเป็นท่อนหรือว่าซื้อ ซื้อมาแปรรูปเองเลยยังได้เลยซื้อตั้งแท่นเลย ผ่า แล้วก็ค่ายแปรรูปค่ายแบบนี้ ได้ราคาดีกว่าพี่น้อง สาทร สวยงาม แมงภูเต็มเลย ตอนนี้ด้านบนก็ ระยะสี่เมตรก็ เข้าปีที่ห้าในชนกันแหละพี่น้อง ต้นใหญ่ต่อต้นใหญ่ในชนกันแหละ พอดูกับเอ้ยพยุงกับซาทอนในชนกันแหละ แตกใบอ่อนพร้อมกันเลยพยุงกับซาทอน นี่พยุงกับพยุงพี่น้อง ด้านบนก็เออ ชนิดเดียวกันมันคุยกันได้มั้ง เนี่ย มันก็จะแบ่งๆกันอยู่ พยุงก็ มีดอกแล้ว ปีที่แล้วมีดอกแล้วนะ ก็ปีนี้ก็เดี๋ยวรอ รอดูว่า จะติดดอกดกหรือเปล่าพี่น้อง คราวที่แล้วติดมาผมไม่ได้ลองเก็บมาเลย มันมันรีบๆไงไม่รู้มันไม่มีเม็ดไหนพี่น้องมันมันรีบ เพิ่งออกครั้งแรกไง นี่สะเดาก็ดอกบานแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ติดลูกแล้ว สะเดานี้ก็เม็ดสะเดาก็ค่ายได้พี่น้อง ค่ายเป็นเมล็ดพันธุ์หรือจะค่ายเป็นให้เข้าไปทำยาก็ได้มีบริษัท มีโรงงานรับซื้อนะ เม็ดสะเดาเนี่ย ถ้าเกิดจะให้ดีละเราไอ้นี้ก่อนเอาเอาเปลือกนอกออกก่อนเอานั่งๆออกก่อนให้เหลือแต่เมล็ดในอย่างเดียว ค่ายได้พี่น้องมีราคา ก็แค่เก็บเก็บเอา ไม่ไม่ยากเลย นี่ดอกบานข้าวเลยพี่น้อง เหมือนจะสีข้าวโดดเด่นเลย สะเดา ก็ ยี่สิบ กว่าต้นยาวนู้นเลย สะเดานี้ ห้าปีเต็มไปแล้วนะ ปลูกก้อนพวกนู้นครึ่งปี ห้าปีเต็มแล้ว ก็ยังอยากจะโตไปเรื่อยๆอยู่ ระยะก็ ที่ที่ พี่น้องที่ตายบ้างก็ ห่าง โตเร็ว ดูดิ ห้าปี ห้าปีก็ น่าสิบน่าจะได้เนี่ยต้นเนี่ย ถ้าเป็นไม้ล้อมก็โอ้โหส่งพวกบูในพวกซาอุนะ ยิ่งราคาดีเลย แต่เป็นเรื่องยากพี่น้อง ส่งเออมันคงต้องไล่เรื่อง ต้นนี้ก็พยุง เข้าห้าปีเหมือนกันเลย <laughs> เล็กก็เข้าเลย แต่ก็ไม่ตายพี่น้อง เล็กก็เข้าเดียวก็โต ปีนี้ก็คงจะได้เมล็ดไปเพาะพันธุ์นะเม็ดพยุง เม็ดแซ่ทอน ส่วนกระพี้ข้าวควายนั้น ท้ายไร่นั้นยังไม่ได้ไปดูเลย ลุ่มขนมครกนี่พี่น้อง ก็ยังมีความชื้นอยู่นะ ยังมีความชื้นอยู่ในดินอยู่เลย เพราะว่า หญ้าคุม โอ้นี่เล็กกว่าพยุงต้นนี้ ตามธรรมชาติไม่เป็นไรใบก็เป็นปุ้ยพี่น้องพยุงพอๆกับใบก้ามปูเลย ไนโตรเจนสูง ยูเรียสูง ที่ทางนี้มันต่ำกว่านี่ว่าเนี่ย ลุ่มขนมครกยังมีน้ำอยู่อันนี้พี่น้องนี่ สับน้ำได้ เริ่มสับน้ำได้ นานหน่อย ดูต้นนี้ประดู่พี่น้อง เอามาแซมไว้ก็พยุง ก็ลักษณะต้นบางต้นก็ไม่ค่อยเหมือนกันประดู่ อันนี้ก็เปลือกนี่โอ้โหหยาบกร้านเลยพี่น้อง บางต้นก็เปลือกเริ่มกลมเลย นี่ถ้าต้นไม้ถ้าเกิดได้เป็นต้นไม้ปุ้มเนอะโอ้โหยิ่งได้ราคาเลยพี่น้อง นี่พยุง นี่จะเป็นปุ้มผมไม่รู้นี่ปูดปูดมัน ฮะปูดปูดมันนี่ก็มีหลุนนะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นปุ่มขึ้นมาโอ้โหเท่เลยพี่น้อง ข้องมีราคาไง พอผมเคยได้เศร้าหมายเต็งนะ สิบสองซอกทากไว้สิบเอ็ดสิบสองซอก ให้เพื่อนเข้าไป แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เคยเจอเพื่อนเข้าเลยนะ ไม้ปุ่มนะพี่น้อง ไม้ปุ่มไม้ เศร้าไม้เต็งก็เป็นปุ่มทางเศร้าเลย ให้เพื่อนเข้าไปสามต้น เป็นตำรวจ <laughs> ตอนนั้นไม้เยอะไงพี่น้อง ไม้เยอะมากไม่ใช่ ไม่ใช่แบบทุกวันนี้ คือว่า ให้กันได้ที่ดินก็ให้กันได้ ไม้ให้กันได้ฮะ สมัยก่อน เดี๋ยวนี้ที่ดินโถให้กันไม่ได้แล้ว ไม้ก็ให้กันไม่ได้แล้วพี่น้อง เฮ้ย ตัวอะไรเจาะหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเจาะ ถ้ามันเจาะเข้าไปนั้นมันจะมีเลือดนะพวกหมอนะ ไม่เป็นไร เจาะเดี๋ยวมันก็ต่อสู้ไปเองเราให้น้ำมันอย่างเดียว ให้น้ำมันให้ถึงเดี๋ยวมันจะได้แข็งแรงจะได้สู้ แมลงได้ พยุงก็มีสวยๆอยู่ ข้อให้ได้เลือกแบบสวยๆแบบ สิบต้นก็พอ ราคาก็สุดยอดเลย มอดไม้ก็ยัง ไม่หยุดไม่เลิกลาพี่น้อง เพราะว่าราคามันดีไงเขาก็ยอมทำผิดอ่ะ <laughs> เพื่อได้เงินสูง โอเคครับพี่น้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตพี่น้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามมีคุณธรรมพี่น้อง ทำอะไรก็ได้ที่ไม่เบียดเบียนใครผมข้อเป็นกำลังใจและข้อสนับสนุน อีกหนึ่งเสียงพี่น้อง โอเคครับ